สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันกับแนวทางเนาะแนวทางตำไทยของเรานะคะเลขดับนะคะเป็นเลขดับปักหลักนะคะแอดลงปักหลักให้ก่อนนะคะ6คู่บน6คู่ล่างนะคะ มันยังมีสูตรต้องทำอีกนะคะ ก็เลยลงปักหลักให้ก่อนนะคะ6คู่บน6คู่ล่างถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงให้รับชมรับฟังนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้หลายสูตรมาวิเคราะห์นะคะสำหรับดับคู่นะคะ ดับคู่นี้จะยากกว่าดับปักหลักนะคะ ทุกคน ก็ขอให้ดับอยู่อีกนะคะ ดีใจกับ FC ด้วยนะคะที่ติดที่ตามเนาะขอให้หมานกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ มาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางเลยนะคะนี่นะคะ อันนี้เป็นแนวทางเลขดับนะคะ เลขดับของเราก็เอาอยู่มายาวนานนะคะ ติดๆเลยนะคะ แต่ดับปักหลักนี่นะคะของล่างนะคะแอดเพิ่งจะทำนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันมีดับขาดอยู่ค่ะ ดับขาดบนล่างนะคะ แต่แอดยังไม่กล้าลงนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าดับผ่านนะคะ ดับผ่านมา2งวดแล้วนะคะ ยังไม่ได้โชว์นะคะ ยังไม่ได้โชว์หมายถึงว่าดับทุกหลักเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพราะว่าแอดกลัวเอาออกมาแล้ว หลุดนะคะ หลุดนะคะ ขอดูก่อนนะคะ อันนี้เอาดับปักหลักไปก่อนเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางดับปักหลักของเรานะคะ มาดูเนาะ ผลนะคะออก309นะคะ09มาอยู่ ทุกคนเอาตรงนี้ไปซื้อเปี้ยงสลับกันนะคะ ก็เอา09มาซื้อบนนะคะ เอา09มาซื้อบนนะคะ เอา78นี่ไปซื้อล่างนะคะ งวดหน้าเอาก็เมียนตัวละนี่นะคะ ทุกคนเนาะสำหรับดับปักหลักนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ มีใคร ได้สลับกันไหมนะคะโอ้ดูดิมันดับแบบอย่างนี้เลยนะคะ ใกล้เคียงมากอะเสียวเอ้ยตอนที่มันบอกออก78แอดบอกเฮ้ยหลุดแน่เลยดับนะคะแอดจำดับไม่ได้ค่ะ ทุกคนมันหลายอันนะคะ ส่วนเจ้าของสูตรนี่ไม่ค่อยสนใจดับนะคะนี่แล้วแต่จะใช้นะคะ บางครั้งก็ใช้บางครั้งก็ไม่ใช้ค่ะ แล้วแต่อารมณ์ค่ะ เอานี่นะคะ890นะคะ ก็ดับอยู่ล่างนะคะ789ก็ดับอยู่บนนะคะ ดับอยู่บนเลยนะคะเอ้ยถ้าเป็นตัวนี้มาบนละมึงเอ้ยบันเทิงแน่เลยน่ากลัวมากเลยนะคะ ดับคู่นะคะ ดับปักหลักนี่แม่นกว่า ไม่น่าเสียวเท่าไหร่นะคะ แต่มันมีดับขาดอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงอาจจะลงให้ชมนะคะ แต่ว่าขอตัดสินใจก่อนนะคะ แอดกลัวลงและทำให้ FC พลาดโอกาสนะคะสำหรับดับขาดบนแล้วก็ดับขาดล่างนะคะ ทุกคนนี่เนาะรวมดับปักหลักของเรานะคะ ดับศูนย์ล่างดับอยู่นะคะ ดับหน่วยล่างนะคะ ดับอยู่นะคะ2นะคะเพราะมันออก8 7ใช่ไหมคะคือไม่มี0ไม่มี2เลยนะคะ ก็ช่วยประหยัดงบไปได้เยอะเลยนะคะ ประหยัดงบไปได้เยอะแต่แอดก็ยังไปนะ2 3 3 2 ใจมันรักมันชอบนะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะนี่โอ้ยคนมันชอบเนาะ นี่นะคะ ดับหลักร้อย16ก็เอาอยู่นะคะเพราะมา3เนาะดับ10บนนะคะ3นี่รู้สึกว่าจะเดินดับ จะเดินหลักร้อยบ่อยนะคะ ดับ10บนนะคะให้ไปที่63นะคะ ดับหน่วยบนนะคะ จะเขียนหน่วยล่าง ดับหน่วยบนให้ไปที่43นะคะสำหรับสายชอบเลขดับนะคะ ใครที่ไม่ชอบก็ดูไว้เป็นทิศเป็นทางเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางเฉยๆก็ได้นะคะ เหมือนแอดนี่ชอบดูนะคะ แต่จะทำแต่จะตัดไม่ตัดนะพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์เอาเองนะคะ อันนี้ก็คือเราจะรวมดับให้นะคะ รวมดับให้แล้วก็มีแยกให้นะคะมาดูกันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราให้ดูดับคู่ก่อนนะคะ ดับ10บล่างนะคะ แล้วก็ดับหน่วยล่างตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เปิดตัวนะคะ เพราะว่าล่างแอดไม่ค่อยกล้าแตะนะคะแอดไม่ค่อยกล้าแตะล่างเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแอดกลัวนะคะ แอดกลัวหลุดนะคะ ขนาดลาวพัฒนา FC ยังให้สูตรมาเลยนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ เอาดับ6นะคะ ดับ10ล่างให้ไปที่ดับ6นะคะ ดับหน่วยล่างให้ไปที่ดับ4อ่ะแคปเลยค่ะ10ล่างกับหน่วยล่างนะคะ ก็ถือว่าได้2เลขแล้วนะคะ ใครที่จะไป6ไป4ก็พินิจพิจารณาและก็ตัดออกเอานะคะ จะดับอยู่ไหมนะคะ ดับ10ล่างนะคะที่6นะคะ ดับ10บน เอ้ย ดับหน่วยล่างนะคะ4ค่ะแต่ว่า02ก็ไม่มาล่างเลยเนาะ02ขึ้นบนนะคะ ขึ้นบน เม็ดเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ สายวิ่งนะคะ สายวิ่งบนล่างนะคะ แล้วก็ชุดสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวยังไม่ใช่สูตรฟันนะคะ สูตรฟันนี่ต้องรอตัวชนหลักหน่วยหลักสิบรอหลาย ๆ สูตรก่อนนะคะ รอสูตรพวกตัวประกบนะคะ มันชนกันเนี่ยถึงจะฟันนะคะ ถ้ามันตรงกันถ้าไม่ตรงก็ไม่ฟันละค่ะ <laughs> ย่านมันบ่เข้าค่ะย่าน FC เพิ่นตามเนาะถ้ามั่นใจค่อยฟันเนาะ นี่นะคะ ทุกคนเราก็ทำไปตามสูตรนะคะ ว่ากันไปตามสูตรนะคะ แคปเลยค่ะ ทุกคนนี่แคปเลยนะคะ ดับ10ล่างนะคะ ให้ไปที่6นะคะ ดับหน่วยล่างให้ไปที่4ค่ะเอาแคปแล้วเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสียงไม่เสียงดังฟังชัดไหมเนาะเสียงไม่นะคะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ เพราะว่านะคะแอดทำไมร่วงอีกแล้วนะคะ โอ้เซ็งเลย ทำไมร่วงอีกแล้วค่ะ เอามาดูดับบนของเรานะคะ ดับบนนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ แคปเลย ให้ไปที่2 4อันนี้คือสถิตินะคะ ให้ไปที่2 4มันมีสูตรใหม่กับสูตรเก่านะคะ สูตรใหม่คือปากกาสีดำนะคะ แต่ในนั้นดันเขียนปากกาสีน้ำเงิน โอ้ เอาสร้างมันเถอะค่ะ สูตรใหม่ในนี้นะคะปากกาสีดำก็คือ2นะคะ ดับใหม่ของเราก็คือ4นะคะดับหลักร้อยนะคะ ดับ10บนนะคะ ให้ไปที่9นะคะกับ5นะคะ อันนี้เก่าอันนี้ใหม่นะคะ ดับหน่วยบนนะคะ ให้ไปที่6กับ4เขาโอ้ตีคู่เลยนะคะ ทุกคนโอ้ยตายแล้ว แสดงว่า 3 แอดสิมาบ่คะ แอดก็บ้า 3 อยู่ 3 ก็ไม่มาเลยนะคะ ไม่มาหวยไหนสักหวยเลยนะคะ 3 ก็ได้ โอ้ย จักมันสิไปออกหวยใดแล้ว ลาวพัฒนาข่อยสิรอดนำหมู่บ่เนาะ เอา อันนี้แคปแล้วนะคะ FC แคปแล้วนะคะ แอดก็จะเขียนตัวนี้ให้นะคะ เขียนตัวนี้ให้นะคะ หลายๆ แนวทางนะคะ เตรียมจ่อลงเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์จะเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยท่านที่รอแนวทางอยู่นะคะ ท่านที่หมานก็ดีใจด้วยนะคะ ท่านที่ปังก็เอาอีกนะคะ เอาอีก ขอให้หมานๆ เฮงๆ ปังๆ ทุกงวดนะคะ ผิดพลาดตรงไหนทางช่องก็ต้องขออภัยนะคะ นี่ละค่ะ ค่อยๆ ทำไปนะคะ แอดก็ค่อยๆ หัดทำนะคะ ไม่ค่อยได้เก่งมากนะคะ แต่ว่าก็ชอบตัวเลขนะคะ ก็เลยชอบหัดทำนะคะ ก็อาจจะมีหลายตัวบ้าง มีหลายสูตรบ้างนะคะ แอดเป็นคนชอบสังเกตเลขค่ะ ชอบสังเกตเลขแล้วก็เอามาแบ่งปัน FC นะคะ เป็นออกแนวสังเกตแล้วเอามาวิเคราะห์แบ่งปันมากกว่านะคะ ถ้าจะให้ฟันเม็ดเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอดไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ ให้ FC นะคะ ส่วนมากจะเป็นชุด 25 คู่ ชุดอะไรอย่างเงี้ย FC ก็ลองเอาไปตัดดูนะคะ ลองเอาไปตัดดูเด้อค่ะ เผื่อปังนะคะ ตัดไปตัดมาเผื่อไปชนกับอาจารย์ที่ท่านแม่นๆ ดูนะคะ นี่นะคะ รวมดับปักหลักนะคะ อันนี้เราก็ว่างไว้ก่อนนะคะ รอแอดทำสูตรอื่นๆ เสร็จนะคะ เราถึงจะวิเคราะห์สูตรนี้ออกมาได้ค่ะ ถ้าให้ก่อนเลยไม่ได้ค่ะ เราต้องวิเคราะห์หลายๆ อย่างค่ะ เอานี่นะคะ รวมดับปักหลักนะคะ 10 ล่างก็คือ 6 นะคะ ดับหน่วยล่างก็คือ 4 ถูกต้องเนาะ 64 นะคะ ทุกคน 64 เดี๋ยวดูก่อน ดับ 10 ดับ 10 6 นะคะ ดับหน่วย 4 นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่เนาะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ดับนี่นะคะ อันนี้ก็คือดับบนนะคะ ดับบนหลักร้อย 24 นะคะ อันนี้ก็ 95 นะคะ 10 บน 95 นะคะ ดับ 10 ดับ 10 เอ้ย ดับหน่วยบนนะคะ ก็คือ 64 นะคะ นี่หน่วยบน 64 เนาะ ถูกต้องนะคะ ถูกต้องเนาะ ดูช่วยกันเด้อค่ะ ดูช่วยกันเผื่อแอดตาลายนะคะ เอานี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้ทุกท่านหมาน ทุกท่านเฮง ทุกท่านปังนะคะ เป็นแนวทางที่ดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า